สวัสดีครับวันนี้
ม่อนมันนะ
ไก่เขา
ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
เออ มันยังเหมือนนี้อ๋อหน้ามีน้ำสามก็น้ำสามก็
กับทีมงานเมียนาย ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวต้อนรับ FC ของเรานะครับมาจากไหนกันครับแนะนำกันแล้วครับ
เชิงเซาครับ สวัสดีครับผมก็มาจากไปริ้วเนาะเชิงเซาครับ
เรา
ก็ลงสนามบินไปตอนนี้ครับก็เลยแวะเข้ามานี่ได้ครับผม
โอ้ครับ
ฉลองไปวันที่สอง
นี่แก นี่จะมาฆ่าเจื้อด้วยกันนะครับ
มาคัดเจือกับทีมงานนี่ไหน
ครับยินดีนะครับยินดีต้อนรับ
ครับครับครับ
นี่น้องเบาเขากับซื้อ จิ้นมาซ่าคุณว่าขยักนะครับ มากินกับทีมงานเขา โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเนอะ จิ้นมาซ่าเก็บบรรยากาศนะครับ ได้หันตัวเป็นๆเลยบุญน้ำพริก <laughs> เนี่ยทางไฟอยู่ น้ำตาลที่เปลี่ยนเสื้อเลย ครับผู้จัดการเห็นเขากับกำลังซอยจีนอยู่ขนาดน้อยอย่างนี้เนาะ
ว่า นัดอยู่
ซึ่งว่ามันเอ๊ะฮะ
ใครจะบ่มักเนาะใครจะบ่มักเนาะอีเนาะ
ครับ
นี่ยังไม่เหลือนี่
ซึ่งว่ามันเอ๊ะเนาะ
นี่ดู ใช่
ครับเก็บบรรยากาศวันนี้เขาจะมี ส้าจิ้น กับต้มขมเนาะ จัดนัก <laughs> ของนักแต่อันนี้นะ
เดี๋ยวอันใดที่เขาจะแปลงต้มขมมา
กินกับลาบลูกกินกับหมูเนี่ย
นี่เนาะ
โอเค
FC เขาค่าเจื้อหรือยังครับเอาสักบึกแล้วฮะเอา
โอ้ คาเจือแล้วครับคาแล้วครับ
ครับฮะเอาให้หน่อยกันนะ
เห็นน้อยเนาะ
โอ้ เอา ออกรายการให้กับเครื่องในเหมาะขนาดนะครับนั่น
โอ้ สักหน่อยกันนะครับเนาะ
ครับยินดีครับ โอ้มาอยู่ทีมงานที่ยกเรางามกูคน
เห็นป่ะ รุดแล้วป่ะ
เอาก่อน
อันนี้ขนาดมีกับแก้มเลยนะเดี๋ยวลองกับแก้มมัน
ถึงเวลาเตอะ
ครับครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเนอะ
ไหนนี่ เดี๋ยวเยอะได้ก่อน
เอามาแล้ว
โอ้ครับขอบคุณครับ เมา เดี๋ยวขอจิ้มขอตับสักหน่อยได้ก่อนครับ
ได้ครับได้จัดเดี๋ยวพอเนาะอันที่มันงามๆเนาะ
ครับเอาสักหน่อยเอาหมอกสัก หัวไม่มือนี่ค่ะ
ได้ครับมันหมด บัวเกี้ยวครับเนาะ
โอ้ครับขอบคุณมาก
ครับ
โอ้ก็จะแปลงเป๊ะอีกแล้ว
วันนี้ควายน้อยตกเป๊ะ
เป๊ะเพี้ย
ครับเป็น อย่างวะ โต๊ะออมต้มขมเนาะ คนนั้น
ต้มขม
ครับ
ได้ไก่ปลามาสี่ตัวกับไม่ใช่ครับเดียวนี่
นั่นนะ
หวานครับ
ฮะ
ครับไก่พูดแดงกัน
จับหลับโอ้ย
ไก่ปลา
โอ้โหเยอะว่ะ
บีกล้วยปลา
ไก่พูดแดงนั่นแหละ
ว่ากับเอเชียงรายมาหานะครับตั้งแต่ปีกป้มาจาง
เจอยาฆ่าเชื้อไหมล่ะ
เดี๋ยวจะกัดเจือไปปัดเต้า
วันค่ำมาตีห้าลูก
มาติฮะ
ไปเป็น5-6 โมงครับมันไป
ปีก6 โมงอ่ะ
ว่าจะเสียดัน
เอ็นเตอร์เทนดีเนาะ ว่าแต่เป็นครับครับ
นะครับแฟนครับโฮมาก็เอายาวๆกันน้อยนะครับ
ไปด้วยกันปลาบุ่นน่ะ
กระถือล้วงกันนะ
จนตัว FC เขากินเหล้าเก่งว่ะเดี๋ยว <laughs> เอามากันมันๆ <laughs> เชื่อกันหน่อย ไม่เอาปลาด้วยกัน
ที่ถ้ากันเปื้อนอะไรทีมงานได้ไหนอ่ะ
ครับ
เป็นยังไงห้องจะได้อันนี้
เลย
อุดการจะยากอันอย่างก็ งัวน้อยตกเป๊ะ <laughs> เดี๋ยวพี่มาลวกกัน
จิ้น
เหมาะนะครับบรรยากาศ
เป็นจิ้นดิเจ้า
จิ้น อ๋ออันนี้จิ้มจุ้ยเนาะ
ครับ
วันนี้มีอยู่ครับเดี๋ยว จะได้มาวันไหนเห็นเนาะ
หมูเองเดิม มาคุด
ครับ
ไปอาบมาได้2 วันน่ะ
ไอ้บุญบอกว่า
เดี๋ยวผมจะมาฝาก
จะแนะนำสูตรลวกสะเดานะครับ สะเดาป่า
นะครับ
มันอย่างบัดเดี๋ยวมันดีว่ะบัดเดี๋ยวมัน
มันเป็นหำ
เป็นหำ
ครับเป็นหำเขาลวกก่อนลวกคือมันขี้มันกระด้างนะครับแล้วก็เอาออกนะครับ
มือก็ได้
บิดหลังออกครับบิดหลังออกเอาขี้มันขวางแล้วก็จะเหลือยังน้อย แต่ว่า
ลองเหมือนกับไอ้นี่
โอ้น้อยก็เนาะ
ให้ดีนี่กะ
ต้องเดี๋ยว
แต่ต้องเตรียมน้ำไว้เนาะน้ำเปล่าไว้
ที่เขาขุดเดี๋ยวนี้เขาเอามาใส่โอ่ง
มันลวกของขมมันออกไปนะครับ
มันไปใส่ให้
แม่
อุกไว้
อ๋อมันจะกิ้ง
ครับมันอยู่ในบ้านหมดนะครับ แล้วก็อันเห็นสักมีนาเอาออกมาขายนะเป็นหมอก มันกั้นขี้เนี่ยนะล้ำ
ลวกสะเดา
กันขี้กับหมอเป็นนางเป็นกันขี้นะ
ครับ
หมอแต่ว่า
เนี่ยใดก็เขาคุ้นแล้วก็เอามาใส่ดินไว้ฮะ
ใส่โอ่ง
กะ
ใส่โอ่งไว้แล้วก็เอาแม่มันกิ้งนะฮะนะครับ
โอ่งเขาก็มีรู้
ก็ได้ว่ามันบดีเตี้ยน่ะ
บอกมันเป็นหาม
เดี๋ยวนี้เขาอันหมดนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะท่าให้มัน เป็นเลาะหนังมาตั้นขอ
เอามาเอาแม่มาตัวกะ
เนี่ยมันต้องแม่มาตัวครับ
โอ้นี่นะครับใส่น้ำเย็นก็ได้ละนะครับลวกสะเดาหรือเสลียมครับ
ไอ้บุญสัก2 ตัวจะได้แดง
นักเรียนอะไรอร่อยที่สุดนี่บุญว่ะ
ไก่ปลา
แดงจีไส้เพี้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูจะเสิร์ชตรงนี้แก ไปเข้าป่ามันก็ไอ้บุญนะครับ
ขอล้อหลับอ่ะนะแรงนี่ไม่ได้
ว่าบ่เนี่ยสู้เนาะ
เอาเดี๋ยวเฮ้ย
อ๋อนี่ครับ
โอ้นี่นะครับ
อัน
นี่เหรียญเป็นไรตัวป่ะ
จะขายกันยังไงเนี่ย
นี่เป็นแมงนะครับ
คือเคยที่น่าที่ว่าจะไปปล่อยนะครับ
แกไปใส่มากับไอ้บุญ เมนูต่อไปเห็นแล้วนะครับไปติดตามนะครับ ตอนนี้ตาเสิร์ชกำลังนำเสนอกับฟันนะครับน้องบ่าวว่าอยากจะได้ไป พี่เขยหน้าเขยนะครับไปใส่
มือก็ดึงไป
อ๋อดึงปุ๊บนะ
เธอก็เริ่มจะฆ่าเชื้อแล้วนะครับ
จับไว้แล้วเอาปีกระ
วางแมงหนีบเนอะ
นี่มินมาสูงนี่
สูงกันนะปีสั้น
เวลาจะเอาลงกับดึงปล่อย
อีครับ
ดึง
จับเลย
ดึงยังนี่แหละ
มือกล้องไว้
สอนวิธีการใส่นะครับการนั้น <laughs> อันนี้กับฟันวางแมงหนีบเนอะ มาเอากับ ฆ่าเชื้อบล้ำแล้วกันตนา
<laughs>
เนาะหนีบนะ อ้าวเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องบ่าวนะครับจิ้มพอสูตรของนั้นตาเสิร์ชก็ลืมไม่ลง <laughs> อะไรก็ อันนี้สมอย่างเหรอ
ห่
ห่อสปายควาย
อสปายควายครับ
แก่นฝาง
แกนฝางครับ
ใส่เรานิดเดียวนะคือน้องเบาจิ้มก่อน
ลองก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
กำเตื่อมกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอน้ำหน่อยนะ เพื่อ น้ำเพื่อ
มาแล้วครับปูเชียงราย กินเหล้ามีก่อน
กินเหล้าไม่อยู่ครับแต่ว่า กินยาออกตัว เหล้าก็ยังเด็ดเหมือนเดิม ถือว่ายานี่ก็โอเคครับ
เนาะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญนี่จะร้องนี่พอครับ
นี่
เพี้ยหัวดี
จุ
มายัง
เพี้ยหัวดีนี่นะครับ
ครับ
โอ้ไอ้นี่มา เอา
โอ้เชียงรายได้ง่ายสมนกครัวมาอยู่ให้แล้ว
เอาผ้า
นี่ลองแล้วนะ
ปิ๊กแบบปิ๊กกระจมปิ๊กกระจมเดี๋ยวว้าวเดี๋ยว
โอ้โหนี่ครับจุ
ผมมาทำโทรหาแหละ
เอาดีจ้ะตั้งนกอยู่ ไป หัวมันแล้วกันน้องเดี๋ยว
นี่ว่ะสุดยอดครับ
โอ้โห
ขนาดบัตรไซดีนะเพี้ยหัวดีแต่สุดยอด
วันนี้เขาจะมาร่วมแสดงความดีใจกับน้องบ่าวด้วยเนาะเป็นนะจดทะเบียนสมรสเนาะ
วันนี้จดทะเบียนสมรสครับฉลองเลยไม่ฉลองนี่เลยนะ
โอเคครับโอเคจัดเต็มเนาะ
ครับ
ดีใจด้วยนะครับ
ฉลองไก่
หลาย เลยมาวันสองวันมาได้เนาะเป็นอย่างเนาะ
ไอ้ปูสวัสดีครับพี่
นี่ปูเชียงรายมาละ <laughs> ว่าก้นนก้นเขาไว้น่ารอขึ้นว่ะ แต่หัวเป็นครับจุ <laughs> เนี่ยเฮ้ยลกแมงเนี่ยกินหมดเนาะ สืดเอาหม้อซอยหอมแดงหม้อซ่าเนาะ
ซ่า
ช่วยกินซ่ามัน
โอ้นี่รถ
เดี๋ยวต้องทายาก่อน ฮะ
นี่กะตีมาทาน
เนี่ยกะ เห็นจ่อก็เหรอ หินมันเดี๋ยวร้อนฝนตกก่อน
เดี๋ยวลงในป้ากันเลยนี่นะ คั่วแฮมหนู
ครับ สปะเมง
ว่ากับขั้วลูก
ว่า
ลกแมงอยู่ครับ วันนี้ทีมงานมีนายจัดนักเลยนะครับน้องเบาน้องเจ็บ
เดี๋ยว
สาเดินทางมาสักไก่เนาะแฟนเปิ่นนะครับน้องกระเต
กะปิ
สู้สู้สู้
กระเต็นเจ้ากระเต
ฮะกระตินอ๋อน้องกระติน
จะกระแตน
กระติน
นักร้อง
ขอโทษด้วยนะครับเพราะค่าเจื้อมันหลายกึบละ <laughs> เป็นกันเองนะครับมานี่สนุกสนาน นี่ชุดเฮาต้มขมนะครับ โอ้คุณป้าคนสวยวันนี้มีกู้กินเหล้าแล้ว <laughs> เป็นข้าวไปแอลหา ป้ากำลังลุกดอยมานะครับ
กินนะก้าววะเนี่ย
<laughs> เป็นมาหลายวันแล้วแหละ นะกินวันนี้เจ้าพอดี นะครับเราจะต้มขมตุ้ยนะครับอันนี้คนตั้งหลังกระสุนโต <laughs> จนขาตั้งกล้องวันวันจะได้นี่ปูจัดการเขาเนอะ
จะล้างเลือดแล้วเนาะ
บึดก่อน
บึดก่อนแหละ อ้าวครับไปยาวๆนะครับเรา
วันจันทร์
อ้าวถ้าเสิร์ชว่าจะปรุงเครื่องอัน
อันนี้
ต้มขม
มันจะเอาแบบ
กระเทียมขาว
ชง
หอมขาว
กระเทียมหอมขาว
จะไคร้
ถ้าใบอยู่
ชากาแฟนะ
ไข่
แล้วก็ไอ้กะปิ
หน้าบ้านอยู่หันสีเก้า
อ๋อ
เปลือกมันอยู่ข้าง
นี่แหละตาน่ะ
ใส่ต้มขมนี่นะ
บ้าน ถุงเพนี่
อ๋อครับ
บ้านเรามาสกัดเองกะ ต้มได้ไหน มันใส่ไปนักล่ำ
ต้องคั่วเพราะว่าแม่ส่ง
จะต้มขมนะ
เออ
ไปขายมันก็
ตาว่าต้องมี
จะแกะ
ไม่ชอบเมียเขาเนี่ย
รสดีด้วย ใส่ตัวเห็นหน่อย
ขายไปเลย
เก้าไหนก็บ้านเรากะ
คนก็หาปูหันอยู่
โอ้นี่ต้มขมนะครับ ใส่หม้อทานในหม้อขนาด
เขาปิกบ้านไปซ่อหาขอตังค์กับป้าผู้หลวงขอตังค์เข้าไปไหนเนี่ยปวดหัวนั่น
หยอด ตอนนี้ก็เริ่มหนัวแล้วนะครับหม้อไฟเฮา
ครับเข้าเติม
แก้วกัน
ต้มขม
ก็
ต้องใส่หม้อไฟให้หน่อยนะครับต้อนรับแฟนครับ
อยู่บ้านนั่นนู้น
เปิ้นหันมาว่าใครอยากกินหม้อแบบนี้อากาศหนาวๆ
ยักหันเดนะเต็มที่มานี่แล้ว
อ้าวตรงนี้อันไฟแสงสีก็เริ่มมาแล้วนะครับสักกำเสียงเพลงก็คงจะตัวมา
มาง่ายก็ไปได้มี
เออกะเออรถผู้จัดการมีเหมือนกันไฟได้มีเหรอ
มีแล้ว
ฮะ
มีนะ
อ๋อมีก็แต่ต้องเน้นลูกทุ่งเลยเนอะ
มีแล้ว โอ้ถ้าสติงก็อย่างก็ ล็อก
YouTube ก็ได้ก็
เออเออนะครับ
เปิด YouTube เสียบไฟ
มันมีสายเสียบ
เขาจะอัน
เสียบตูดเอา
นะครับ ก้อยกินกันไปนะครับส้าจิ้นกำลังรอปกหัวใหญ่อยู่
ตล ใจเผาหม้อเปียกล่าไปกินเนาะ
จัดเต็ม <laughs> อ๋อ
ตาเกียเนาะ
ครับ
ขอกำเนาะ
เออจัดการจด
เออเอาจิ้มนี่ก็หมอครับหรอ
จัดไป ฮะ
เออผู้จัดการจิ้มเลย
เอออ่ะ
ต้มขมเหรอ
ต้มขม
อันนี้กัน
ต้มขมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ห่อนเนี่ย เย็นแล้วไป
ผมก็จริงจังเลยไปแต้มอยู่วะ
ทีมงานมีในเขานะครับดีใจนะครับ
บริกรรมคาถากันกับพี่เฮ้ยผมจีว่าซุ่มสี่ซุ่มห้าเปียได้แล้วนั่น
FC ไม่เอาหา
ไม่ฮันห่อนี่
เนาะ
กำเทเอียตัว สุดยอดอะคาถาไอ้ผัว
แบบหุ่นเหลี่ยมหุ่นลาวแต่
สว่า
มึงชาบุญเนี่ย
ง่วงเจ้ามือชุกว่าเรา
เฮ้ย
ฮะกะโมดินกะมือซุกงูจะขาด
กะหม้อมือชุกว่าหรอ
กำเลย
ปิ้ง
ไอ้เขา
เดี๋ยวขวดตัวนึง
เอากะ
ปิ้งตัวได้หอม
นั่งดีฟังคุยกับเขา
ผู้เชียงรายใจฮักแต่นะครับไม่เจ้าไปเหมือนแรงปิกไอ้บูนฝ่ายบ้านมึงกะ
เปิดมากับทางมาเปิดอย่างนี้แบบ
เนาะ
ง่ายเออ
เออ
เปิดมากับทางมาเปิดน่ะ พ่อแม่ของผมซอยวุ้นพ่อแม่ของ
ก็ไม่หอมอ่ะ
นอนนี่ตลอดนะครับ
ไม่เห็นตัวแล้วถามหาไม่เห็นหน้าน้อง
โอ้นี่แฟนคลับเขาก็สุดยอดนะครับมากินด้วยกันช่วยกันเนี่ยช่วยกันทำ
แม่ตัวนี้นี่
แฮมปอซื้ออัน
เออนั่นอยู่
อย่างก็จีนครับยาฆ่าเชื้อมาฝากเลย
เอาลงไว้หลุมหมดเนี่ย
ขอบคุณหลายๆครับไอ้
วางบนเก้าอี้ไงบุ๊นี่สาวที่ตัวบุ๊
น้อย
โอ้วันนี้เสียดายนะน้องเจนเนาะมานี่มาเจอก้อนเปิ้วางครับไม่สมบูรณ์เนาะ
พอเนี่ย
แกติดงานครับเขาไปใส่หนู ดูกันหน้าเจอแน่นะครับ แต่กูแม้เขาไม่อยากให้เจอเพราะว่ามันเพ้อ
วางนี่มันเพ้อ ช่วงนี้มันเพ้อ
คนมันเพ้ออย่าเห็นแล้วมันเพ้อ
เออ โอกาสหน้าโอกาสหน้าเจอกันแล้ว
ครับโอเคครับ
เราใส่ใส่ไม่มี มันมีก็สีฟ้า
โอ้จะเชิญไฟสายไหม
น้ำหมดยัง
โอ้คุณป้าคนสวยก็มาแล้วต้อนรับ
พอเดียวกัน
FC หน่อยครับ
พอเดียวกัน
ครับ พอเดียวกันนี่นะ จะได้อยู่แต่มันนี่เฮ้ย <laughs> มากันกุนแรงเนื้อนี่ครับ
ในน้ำแดงยัง
เว้ยการเหนียวปิ้งว่ะ
อันนี้แม่ง ในตัว
ในปิ้งครับ
ใน
ปิ้ง
ปิ้ง
ปิ้งใน
จัดไป ตา มันได้จะได้กุนหลับกุนซ่า
มันก็อยากจะยกเขา
เออพร้อมยัง
เบียร์
ฮะ
ฮะ
พร้อมแล้วครับ
เฮ้ยป้า
ก็ได้
เลยครับ
เอาจะได้ไม่กู้กันว่ะ
เดี๋ยวปีหน้าได้ไปบ้านชมได้เลย
เดี๋ยวจะ อ๋อมีการซุปเนาะ
จะไปบ้านชมเหมือนกัน
ครับ
เปลี่ยนเวรกันไปอะ
ฮะ
เปลี่ยนเวรกันไปอะไปดีพี่เจ้านะไปดีพี่เจ้านะ
อะไรกัน ไปเจ้าเนาะ
เป็นห่วงเป็นห่วงไล่พูดละ
กินแล้วนะ
ไปดีพี่นึกอะไรก็เล่นแต่เจ้าเลย ผมรับได้ตื่นเนาะ
เอาละครับตามเสิร์ช
เสือใหญ่เล่นของวงอยู่
จาน
คนเท่าในเนี้ยนะ
ส้าจิ้นละ สูตรเราแบบ
นอนบนห้างกันนอน
เหนือบ้านเฮา
กับเขาเหรอ นอนบนฮะ
โอ้นะครับกินเครื่องในเหมาะขนาด น้องเบาน้องเจดซื้อมาฝาก
ปิ้งหนังแห้งๆกรอบๆหนังโอ้
กาดเวียงชัยนะครับเนาะ
ลูกในต้องนะ
อย่า
น้องเจด
ครับ
เข้าห้องอย่าเข้าห้อง
การไม่ใช้ครับ
โอ้นี่นะครับให้กับคนเชียงไฮ้เหมือนกันนะครับ
ลูกในต้องนะ
เอาอยู่เนี่ย
น้องสาวก็อยู่เวียงชัยเนาะ เจดก็อยู่อันอย่างเหรอแม่ข้าวต้มหลวง
เจ้า
เป็นต้มหลวงบ้านกอดยาวเนาะ
กดยาว
ครับผมว่าก็ตัก้ได้ครับ
โอ โอเค เนี่ยครับคนเขาอยู่คนอยู่แต่เนี่ยการอยู่อย่างก็
เนี่ยการอยู่
ซาเซา
ไปเร็ว
อู้เร็วๆครับ
ไปเร็ว
โอ้เร็วๆ
ซาเซา
จะเพี้ยน
แต่เดี๋ยวจะอู้ผิด
อยู่แปดเร็วง่ายง่ายจะไร
แปดเร็วง่ายกว่าเจ้า
อ๋อเป็นเร็วโอเคครับผม
เนี่ยนุ่มอย่างนั้น
เราก็เอามาฮาๆกันไปเนาะเหมือนเราอยู่กับทีมงานเนี่ย
จริงเหรอ ตัวน้อยๆก็เล่น
เพียงใช้นี่นะเพื่อนนี่อยู่บ้านนั่นน่ะ
สนุกสนาน
ชิมมั่งชิมมั่ง
ด้าน
วันนี้พอครัวเก้าก็เริ่มมันเล้งแล้วนะครับ <laughs> ส้าจิ้น
นายจื้น
เงาพอครัวเก้า สลากับสลาเก้านะครับ ปัดตึง
เออเจ๊
นี่เราผสมให้หน่อยก้า เห็นห่วงให้บุญกินส้าจิ้น
เออบุญกินดิบนะเนี่ย
กินนิดเนาะ
ยังกินดิบละ
เดี๋ยวเอาผสมสะดุ้งอีกสักหน่อยนะครับ
สเริ่มนี่แหละ
ห้องเสลิมเนาะ
บ้านห้องสเริ่ม
อ๋อน้ำห้องเสลิม
ฉาบน้ำมันเนี่ย เนาะ
เดี๋ยวต้องคือว่าจะการจัดการเนอะ
น้ำสูบสเริ่ม
พอเตะนะครับ FC เฮามานี่ซอยเอ็นพักแน่นแน่ขนาดสงสัยชุบเกษตรมาก้านี่
ลงเครื่องมาใหม่เลยนะนี่นะเนาะ
เนาะ
กำลังลื้อเครื่องมาใหม่
สุดยอด
ครับบ้านนี้มาเข้าเรือนเนาะ
โอ้บ้านนี้มันได้เข้าเลยครับ
โพส มาหา FC ก่อนโอ้มาหาทีมงานก่อนนะครับ
พูดอ่ะผูกเป็นเจ้านะครับ บ้านกันบ้านอ่ะ
เนาะ
ครับ
จัดกันยาวๆนะครับแม่ข้าวต้มหลวง เดี๋ยววันเสาร์นี่ว่างเขาจะเจอไปเป็นจันทร์ครับ
มีโค้ดเหรอ
วันศุกร์เสิร์ช จะไปใส่แมง วุ้นมั่นใจก็ มั่นใจอย่างนั้นเนาะใส่แมงนี่ ฝีมือถ้าเสิร์ชนี่ผิดหวัง เมื่อกี้ก็หันแล้วนะครับได้มาลูกบรรลุ นะครับ
ว่าหาว่ามิดอะนั่นนะ เตี้ยวเตี้ยวจอดเตี้ยวจอดอะ
ติดตาม
ว่าไหนยังนะ
คลิปที่ลงไปในเดินป่านะครับ
เมื่อนั้นได้กิน วันนี้ก็จอดกันเอาพอแต่เชิญกะเข้าไปหา
บุญนี่นะ
เอาละครับเดี๋ยวเขาจะเริ่มจิ้มส้าจิ้นซ่าอย่างกันละต้อนรับแฟนครับ
ก็เส้นรีบอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมีคลิปที่เขาจะ
เอา โอเค
นั่งกินอู้กันนะครับ
เอาวางวาง
นี่ค่ะ
ไป
เอาวาง
ทางเอาวาง
ม่วนๆสนุกสนาน
เจ้าแจ้งไงคุณ
เนี่ยข่าวหวาน แฟนครับผู้จัดการเห็นก็
โดนหูหลอกมือให้กัน
แบบว่าพวกเนาะ
ได้ ครับ
จะอยู่ทีมงานเดียวกันเนาะ
เจอแปะกับเงินแปะไม่รับใจนะก็
นะครับทีมงาน
ได้เสื้อแล้วเขาจะมาละ
ค่าเงา แปะเดียวเรียก
ทีมงาน
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ว่าแปะ แปะเอา
ทีมงานเมียนายเขานี่
มาคืน คืนได้สักกำ
จะเริ่มใหญ่ไปติ๊กๆแล้วนะ
ที่ได้เอาเงินสดที่เสียจะเอาเงินแปะว่ะพายน่ะเขาปึ้งอย่างเงี้ยก็
เมียนาย เดี๋ยวคือน้องเบากะน้องเบาเดี๋ยวคือน้องเบากับน้องสาวจิมซ่าก่อน
ครับ
น้อง
ได้ครับได้ครับ
เนาะซ่าเจียงไฮ้
น้องจิมเล็กเหรอน้องจิมเล็กเหรอ
ครับได้กะครับ
แล้วไปรับไป
ค่าเจือด้วยบ่
ต้องค่าเจือกกันนะ
เราก็ทำ
หมอขนาด
อี
แล้ว
โอ้นี่นะครับ
เดี๋ยวเห็นหน่อยมันค่าเจือหน่อย
รับรองผมผิดหวังเนอะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เนาะ
เนาะ
ตาเซิร์นนี่
เอาไปได้
ปกล้าเกาหรอกปกล้าขายจีนขายลาบ
ตั้งก่อนจะมาเอา
นะครับ
เด็กกับไปตู้ไป
บรรยากาศของเขากับ สนุกสนาน
เห็นปะ
นี่ขอเดียวป้าเขียวเสร็จแล้วป้าเขียวลักไปกินข้าวเนี่ย
ลากกี่คนเดียววันนี้บ้านปะเนี่ย
เดี๋ยวตรวจบอกคุณว่าแสบท้องอ่ะเดี๋ยวขอกำ <laughs> ห้องต้องกำอ่ะ
เมียซื้อ115แม่ซื้อ117บาดี
โอ้
บาดีซื้อ
หน่วยมาอยู่ด้วยกันเนอะยกเรางามอีน่ะ
ลองอย่างเลย
ทีมงาน
ฮะ
116
116
แฮมอู้นะเดี๋ยว
ไอ้กระทู้อัน วันใหม่จะไปบ้านไม่กินที่ผมมันบอก
ไอ้เส้น 611
เนาะ
กินนี่
ฮะ
จะมาล้มด้วย
เหมาะ
หมอขนาด
ถ้าไอ้บุญถูก
เนาะ
ป้อนแหวกตั้งแต่
โอเคครับจัดเต็มเนอร์ทีมงานเมียใน
ปาก กองบ้านเราเข้าบ้านแล้ว
ต้อนรับแฟนครับ เอาแบบม่วนๆสนุกสนาน น้องเบา
ครับ
ตัวเหล็กเก่าอ่ะ 713 มันก็เหล็กบึ้งออก14พอ
น้องเจ็ดนะครับ
ดิฟบักใครมากครับ
ให้เอา
ฮะ
ดิฟบักใครมากตัวไหนเดี๋ยว
ตัว 13ตัว713
สหตับอ่ะ
ออก 14
สวัสดีครับ
ออกไปอ่ะตัวหมดมาเดี๋ยวเราละ
ครับ
อย่าฆ่าเชื้อเหรอ
เลยละเดี๋ยวออกอ่ะออเดอร์
นี่ครับเนาะ
ครับ
มันมีผ้าขตองเนาะ
อ๋อผักกาดตองแม่นะช่วงนี้หน้าแรงมัน
เดี๋ยวจิ้มกันนะครับเนาะอันนี้ใส่ยาฆ่าเชื้อกันเนาะครับ
ครับ ครับ
ออก
ธรรมดา
บ้านนะเพื่อนพอ
โอ้เห็นหน่อยมาเตอะ
ใส่เสื้อมาเขาเพื่อกินเหล้าตัวเอง
นี่
เห็นหน่อยมามันๆเนอะอัน
เจ็ด
ยกเล่างาม
ผมไปเอาเขาอย่างมาใส่จาน
แกะออกมา
ผม
ฮะ
จำลำมอแต่ซาเก้าเพียนะ
น่ะ
เพียหัวดีได้ครับสุดยอดได้มอได้อ๋อ
สุดตาเสือสียางเนาะจัดเต็ม เชื่อกัน
ครับ
เดี๋ยวน้องน้องจะดูที่อัน
เดี๋ยวขอจ้อน
ในช่อง
อย่าฆ่าเชื้อ
เคย
นะ
มา
ขอจ้อน
รู้แต่ก่อนมาหาเขาแปะเริ่มบาร์บอกแปะนะบอกคือแปะ
เจ้าโอ้ติดลม กัน เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้ลูกสาวพอ
เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจ
ลูกบ่าวนะอย่าฆ่าเชื้อปอกินทำแล้ว
มีก็อันนี้ว่ะอ๋อถ้ามันห้ามคือมันโดนตีละเขานะ
พ่อก็มักเต้
ห้ามไม่ได้นะ
อย่าฆ่าเชื้อ
อยากจะรวยนะ
ครับ กับซ่าเนาะ
ของดิบเนาะของดิบ
ครับ
กับมันโดนได้
ต้องฆ่าเชื้อเนาะ <laughs>
หมื่นสองหมื่นมั้งเส้นสร้อยเส้นน่ะมันคือเนี่ยเล่นไฮโลมันน่ะ
นี่นะครับ
ไป
สร้อยแขนมันน่ะเส้นสร้อยแขนเส้นน่ะนี่แหกกระเทยน่ะเส้นไฮโลอ่ะ
เหมาะลำ ดูตาเสือเด่นสุดยอด
แล้วน้องบ่าวเขาเหมือนจิ้มต้มนี่ต้มหม้อไฟเนี่ย
ยอก
57
มา
ครับ
ตัวจิ้มต้มหม้อไฟเหรอ
ลองเลย
ได้ครับเดี๋ยวนะครับ
วันนี้จัดเต็มเลยนะครับ
กำเติมกันต้มกำลังเคยปะนะครับต้มขมใส่หม้อไฟว่ะ
ครับ <laughs> อ่านในคลิปแล้วเนาะ
หันแล้วหันแล้วครับ
วันนี้มันได้มาสัมผัสเนาะ ครับ
เอานะ เดือดเลย
โอ้นี่นะครับ
เดือดแต่เดือดแต่
หม้อดินเนี่ยมันจะเดือดดีขนาดไหนนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเจ๊จ้อนเนาะครับเนาะ
ครับเอา จัดไป
ห้ามเป่านะครับ
<laughs> มีคนแซวว่าห้ามเป่า
คาถาบดีมันได้อันตรายวะ
ของผมมันซิดมีคูหน่อยขอเป็นคาถาหน่อยครับ
กำอันก็ มาแต่เดี๋ยวลาบน้องเป่านี่
วันนั้นนี่ได้มนขนาดนะสบายเอ้ยได้ไปไหนไกลปีปีนะ
เริ่มได้กะ
น้ำสอง
โอ้เด้ยเขา
ใจโดนแจ้งเขา ก็ด้วยว่าสมองปูด
โอ้มันน่ะไกลก็มีตีตรงหัวเนอะ
เอาโดนเท่นะ
โดนหัวคิ้วเลยนะเบิร์
ตาเนี่ย
เนาะ
แต่ก็
ครับ
ดีแต่บ่อย
สุดยอดแต่สูตรนี่สุด
โอ
แล้วตายใช่
ยอด้ครับ
โอเค
เพราะว่ามันหอม
มันก็เป็นนะ
หอมหม้อดินเนาะ
แม่นครับ
หอมหม้อดินตัวเขา
ไปป้าเขาเดินยาวเลย
เขาก็ตายเหมือนกันนะ
ใส่แล้วที่นี่กินมันออกอ่ะ
เขาก็ตายเหมือนกันนะ
มันกินเป็นกับ
ไอ้อยู่
ตายกูแล้ว
เขาตาฮัดของเขา
แบบ
ฮะ
ตายกูแล้ว
ดั้งเดิมอ่ะ
ครับ
original
ตายกูเลยไอ้นึกว่าตาย
ธรรมชาติ
สุดยอด
กูเลยเนี่ย
โอเคครับ
ไปก่อนล่ะ
กลับไปถึงบ้านไอ้นึกว่าไปสักไอ้นึกว่าเขากลับไปถึงบ้านก็ตายเลยเนี่ย
เอาละเดี๋ยวนี้ทีมงานเขาจะ
หัวแล้วม่อน
ต้อนรับแฟนครับ
น้ำสองเพศ
ทำก๋วยเตี๋ยว
เขา
เงา ออก
เดี๋ยวได้สลับมือกัน
ยิบแล้วน้ำสามซ้ำแหม
เดี๋ยวสลับมือ
มันยืดเยื้อถ้ามันยืดเยื้อนี่ไกลเขาด้านจะดูอยู่เนาะ
ปูน้ำพริก ซับ ก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยผม
สี่แสงแหม
ปูเชียงรายตำน้ำพริก
เงาไปเลย
ว่านะ
ครับผม
มันยิบแล้วแสงซ้ำ ยิบไปแหม
ก็มีรอบผมใส่นะ
พูดตั้งละ เซตินผมก็มา
เขาจะมีส้มตำว่า
นี่ผมจะ
FC หวานมาชอบกินห้า
ขอเป็น
ครับ
ครับ
ต้องใส่ตอน ใส่ตอนให้หน่อย
ตอนใหญ่ๆเนาะ
ฉีกอะ
ฉีกครับ
ใช่
โอ้นี่ผู้จัดการเขาก็ส้มนั่นนะครับ
จะมาล้ำเลย
ส้มซาเนาะ
หอมเป็นว่ามันกินแล้ว
หอมสดๆ
ลาบนี้ลาบเป็นกล้วยเนาะ
ตัวนี่หลายรอบแน่
ฮะ
โอ้
ย้อนโต๊ะเลยนะ
รู้สึกว่าจ้อนตกมัน
ว่าเหรอเนาะ
เอ๊ะจะไรนี่
กินกับเที่ยงเหรอ
สองสามเตือกอะ
มัน มันจะเอาอันก้อถ้วยบ่มันเนาะ
ส้มตำเข้ามาแล้ว
จะจิ้มก่อน
ไอ้บน
โอ้
เอาก้อแล้วมัน
จิ้มก่อนกะ
ขอ
บ่มัน
ดูเนี่ย
ชิมหน่อย
อ๋อกะ
ส้มหนาวไว้หนาวไว้เลย
เหมาะขนาด
ฮะโอ้น้อง
โอ้ยธรรมดาอย่างนี้
โอ้ปูเชียงรายตำต้มนี่เหมาะขนาดคุณว่ะ
กับอันผักเหรอผักนี่นะ
มัน
บกวัก
มันล้ำมา
บกก๊อก
นี่นะ
บกวักบกวัก ครับ
ผ่าน
ตุ้มเลย
โอเค
สุดยอดเนาะ
สุดยอด
ของคนนั่นนี่นะ
อาหารปลา
หวานกันคนไหนใจ
ยังได้จิ้มเดี๋ยวครับ
ป้า
นี่จิ้มส้าจิ้นอยู่
ขอซอยมันก็เทียนไงล่ะ
อันนี้เขาได้
คนไหนใจ
ล่ะ
คนหลายใจอ่ะซอยบอกกระเตียนนี่เหรอ
คนไหนใจ
แล้วยาฆ่าเชื้อมาได้จะถึงป้าไอ้จะบอก
ยกกี้มันกับบ้าน
แก้วไหน
อีอ๋อตามรอบนะครับ
ตายกแล้ว
มันนี่แก้วผู้จัดการเนาะเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวผมขอก่อน
โอ้นี่ FC เฮามากับ ต้องถามความอันนี้เปิ้นก่อนนะความในใจเปิ้นก่อนว่าเปิ้นจะประทับใจประทับใจ น้องบ่าวว่าไดครับเป็นน้องบ่าวน้องสาวช่วยกันตอบกำมาเอวนี่
สักอย่างอะครับ
ฮะ
คือมัน
ชอบมากเลยเจ้า
บะหมี่อย่างตีหมดแหละก็คือเป็นกันเองหมดเนาะ
อืม
ทั้งๆที่ว่าอันบ่เคยฮู้จักหน้าตาอันเตือแต่ว่าอันติดตามมาอย่างเดียวอะจนมาถึงนี่เสร็จปุ๊บ
ย่างขายข้าวสาลีเลย
ต้อนรับดี
โอ้
แล้วก็
ขายต่างประเทศ
แบบว่าหน้าที่ไผหน้าที่มันนี่เอี้ยผมชอบเอี้ย
อื
กันเองแล้วก็คบด้วยใจ
ม
ขายกรุงเทพได้ดีเนี่ย
แต่
ครับ
ชอบชอบ
โอ้ขอบคุณน้องบ่าวเนาะ
ครับ
เจ้า
ตาเสิร์ช วันนี้
เฮ้ย
ลูกๆหลานๆมาแอวหาเนาะ เดี๋ยวเฮากัน
อะไรกัน ใช่
จัดเต็มไปแหมกำเนาะ
ครับครับ
โอเคเนาะ
ครับ
โอ้ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ช่วยกันดูแลเนาะ FC เฮามา
ก็ขอบคุณเจนัก
อืม อืม
ที่มาเยี่ยมมาอย่างครับติดตามอย่างครับ
เจ้า จ้า
อืม
ก็ดีใจขนาดละ
อืมนี่ความรู้สึกนะครับ
ปอนแห่หน่อยปอนหน่อยอ่ะ
ปีใหม่ก็มาเอาเนาะ
พี่ไม่มาเอาปอนตาเชิญเนี่ย
สงกรานต์มาเอาปี
ครับครับ
เอาปอน
วันพญาวันก็มา
<laughs> พญาวันเนอะ
วันนี้ขาดกรุ๊ปก่อนเนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยววันหน้านี่
เจอกันแน่
เจอเนี่ยครับสงกรานต์ที่มามกำ
ครับ โอเค
ครับสงกรานต์ที่มามกำครับเดี๋ยวเจอเนี่ย
แต่ต้องมาเจ้าทำมาค่ำเลยคุกก้อนเฉดเซไปเซมา
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณนะครับตาเสิร์ช
แต่ว่า
มาสักตีห้าเนาะ
เจ้าของสถานที่นะครับ
แต่ว่าก็เสียแล้วอี
คุณป้าคนสวยเนาะป้าเขียวนี่ครับเจ้าของสถานที่ใจดีใจดีนะครับเขา
เจ้า
ได้มาอยู่มากินกันถึงวันนี้ก็ย้อนเนี่ยนะครับ ที่อื่นนี่คงจะมานี่เนาะ ปู่เชียงรายกันนะครับรถตั้งแต่ ปิ๊กมาเจ้า
ตีห้า
มาแรงมานะครับ
มันชี้ค่ะเดี๋ยว
ห่าง 30 กว่าโลก็ยังมา การเห็นนะครับเนาะ
เจ้ามาอะไรอ่ะ
จัดไปเนาะ
โอเคนอนให้เมื่อเจ้า
นอนให้เลย
ลูกสาวพ่อเนี่ยโอ้ยพ่อมันรอในทีวี
พอแน่นอนอ่ะ ยาฆ่าเชื้อ
<laughs>
ลูกสาวพี่ใจอยู่ค่ะยาฆ่าเชื้อ
นั่นแหละครับ โอเคครับ
ร้อนมันแบบนี้
นี่น้องบ่าวของทีมงานเนี่ยเดี๋ยวไปด้วยกันแน่นอนนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ
เดี๋ยวต้องเอาของมาลบ
เข้ามาให้กำลังใจนะครับ
ทีมงานเมียนาย
เราเจอกันคลิปหน้า โอเคจัดไปครับงูเยี่ยม